โอเค
แล้ว
ไม่ต้องอธิบายเยอะ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าช่างของ
ที่พูดมาทั้งหมดคือ
เฮ้ย
เราเนี่ย
อ้าวแล้ว
โอ้นี่ไปทำอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ติดตั้งไฟตำรวจเสร็จแล้ว
อะไรมาเต็มหมด
เดี๋ยวดิอยู่ในช่วงระหว่างโมอยู่ในระหว่างโม
เดี๋ยวซื้อแน่นอน อ่ะโม้ก่อนโม้ก่อน
เดี๋ยวพี่ถามนิดหนึ่งแล้วตะกี้แวบไปตะกี้ไปพูดถึงไอ้เนี่ยโอ้โหเนี่ยสายไฟเยอะเอางี้ก่อนนะเห็นแกหน้าเฮ้ยนี่มันอะไรวะโคตรบาง
เออ เออ อันนี้เป็นอะไรครับ
บัลลาดบัลลาด
อ๋อนี่เป็นลายพี่ว่านี่คือตัวใหม่เหรอฮะเวอร์ชันใหม่หรือไงฮะ
ตลาดครับ ไม่ตัวนี้จะเป็นสำหรับรถยุโรปเพราะว่าถ้าสมมุติว่ารถยุโรปเนี่ยโดยปกติบีมจะเห็นใช่ไหมคะว่าห้องเครื่องมันแบบ
อ๋อมันเล็ก
แน่นแน่นสุดๆใช่ตัวนี้ก็คือจะสำหรับใส่
ครับ
เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงเฟอร์รารี่เก่าๆใส่ได้ไหมบาง
รถยุโรปโดยเฉพาะ ใส่ได้สิคะ
โอ้โห
ใส่ได้
ใช่ฮะ ขอยืมมือหน่อยนะฮะ
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฟอร์รารี่อ่ะเฟอร์รารี่พวกลัมโบกินี่เฟอร์รารี่อะไรพวกเนี้ยของเราจะ co กับศูนย์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่อยู่เวลาที่เขาแบบสั่งเข้านำเข้ารถพวกนี้มาก่อนที่จะ
อ๋อ
modify ให้ลูกค้าส่วนมากรถพวกนี้บางทีจะไม่มีมาแพงเฉยๆแต่ option พวกนี้มันจะไม่มี
เออพี่เขา
อืมใช่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
มีจริงไหมมีไหม
เออ
อ๋อมีไม่มี
ไม่มีต้องมาใส่เองต่างหาก
เออต้องมาใส่เองต่างหากแล้วถามว่าถ้าไม่ดีจริงรถคันละ30-40 ล้านจะใส่เข้าไปได้เปล่า
นั่น
เออ
ใช่ไหมคะ
ก็หมายความว่าคนที่ซื้อเฟอร์รารี่เนี่ยไม่นอกจากรวยแล้วยังต้อง
เฮ้ยต้องฉลาดต้องฉลาดที่เลือกใช้สินค้าเซย่า
โง่ด้วย ฉลาดด้วยนะฮะ
อ๋อโอเคพี่ถามนิดหนึ่งนี่คือโอ้นี่มัน protect หมดเลยนะกันน้ำบาง
ใช่
เฉียบแล้วมันจะใช้ดีอ่ะ
อ้าวก็ดีสิคะก็เฟอร์รารี่อ่ะพี่ใช้ไม่ดีใช้ไม่ดีรับผิดชอบเขา
ต้องลองดู
อ๋อแต่อันนี้โวลต์จะน้อยหน่อยเป็นแค่23,000โวลต์
ไหวเหรอใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็เยอะนะพี่บี
ไม่นะพี่ไม่นะพี่มันจุด arc ด้วย 23,000 โวลต์อยู่แล้วพี่
เหรอ
เออเพื่อมันสว่าง
แต่จริงๆพี่ข้องใจ ตะกี้รถเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวต้องทดสอบตอนดูด
ทดสอบดีกว่าป่ะ
เอาทดสอบเลยไหมอย่างนี้นึงวงแหวนอ่ะพูดถึงวงแหวนโอ้โหไม่
ผมว่าเยอะขนาดนี้ เอออยากรู้
อยากรู้เรื่องวงแหวน
รอบนอกเหรอ
พี่เห็นบางคนเนี่ยอย่างรถ BM เนี่ยเมื่อก่อนมันมีติดวงแหวนมาเนี่ยอย่างนี้
อ๋อ อ่า
เขาเรียกว่า Angel Eyes
อ่า
อ่า
มันดีมัน
CCFL CCFL
เพื่ออะไรมันเพื่ออะไร
วงแหวนมันก็เพื่อความสวยงามของรถค่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอย่าง
ต่างให้สวยขึ้น
BM มาใช่ไหม BM จะมีวงแหวนมาคนนี้รถอื่นที่ไม่มีก็กรี๊ดสิคนนี้โอ้ยฉันอยากมีมั่งใช่ไหมก็ต้อง
อืม อ๋อ
modify นี้เพิ่มเติมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจุบันนี้มอเตอร์ไซค์ฮายาบุสะเนี่ยมีชุดแต่งวงแหวนใส่แล้วนะ
เออ
อืม
เฮ้ยพี่มีมอเตอร์ไซค์ไหมอยู่ใส่ได้ปะ
ได้
เอาละหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว
ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาไม่นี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 ่แล้วขอโทษนะที่นี่นะถอดโฟมถอดใช้เครื่องถอดโฟมนะคะของ
อย่างนี้รถยี่ห้ออะไรก็ใส่ได้
เดี๋ยวเข้าไปดูเขามีเครื่องถอดโฟมไม่ให้
แท้นะคะเออได้
และนี่ตอนนี้กำลังนิยมมากคือ
เป็นรอย
Daylight
Daylight
เออ
เฮ้ยต่อไปเห็นบอกกฎหมายจะบังคับให้ติดแล้วนะ
เหรอเออใช่ที่อเมริกาเขาติดมาตั้งนานแล้วนะฮะติด
ใช่ติดมาตั้งนานแล้วเพราะว่า
บ้านเราก็เขาบ้านเราเขากลัวหมอกลงเยอะ
อืม
คือเหมือนที่มอเตอร์ไซค์บ้านเรา
ทำไม
เออ
ที่บอกให้เปิดไฟหน้า
ต้องใช้ daylight อ่ะ
ก็คือจริงๆที่อเมริกาหรือที่ยุโรปเนี่ยมันหมอกลงเยอะ
ฟอกกี้
อ๋อค่ะ
เขาก็เลย
อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องมีใช่แต่บ้านเราหมอกลงเยอะมากเลยครับช่าง
เยอะมากเลย
อันนี้คือ daylight สว่างเฮ้ย
ใช่
daylight มันมีตั้งแต่ถูกยันแพงป่ะที่ได้ข่าว
เออเดี๋ยวทราบ
Daylight ถูกยันแพงมันสังเกตไม่ง่ายหรอกถ้าสมมติว่าตัวถูกๆเนี่ยพี่บีมสังเกตสายเส้นเล็กสายเส้นเล็กสองสายเป็นทองแดงถ้าทองแดงมันจะเสียเร็วถ้าสมมติว่าของดีๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สายต้องเป็นเงินหมด
อืม
นี่คือวิธีการดู
ใช่
พี่ถามนิดนึงก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นเพราะว่าวันนี้มา SEYA มั่นใจและรับประกันลูกค้าเท่าไหร่ยังไง
การรับประกันลูกค้าของเรา
เอาแบบรับประกันจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าคุยไปรับประกัน
ครับ
เฮ้ย
ตลอดชีวิตอะไร พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
no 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 อย่างนั้นเวอร์
อ่า
อ่า
คือการรับประกันเนี่ยมันต้องรับประกันแบบ possible ไม่ใช่ impossible ใช่ไหมแล้วลูกค้าที่จะแบบว่าดูว่าร้านไหนรับประกันมันก็คือหมายความว่าลูกค้าก็ต้องฉลาดที่จะคิดตามด้วยอะไรเงี้ย
ไอ้นี่ มีป้ายด้วยมีป้ายด้วย
อ๋อมีบอกรับประกัน
มีไฟให้
มีวอยมีวอย
อ่ะ
มีวอย
มีวอย
ไวประมาณแค่ไหนฮะ
ก็คือสินค้าของเราทุกชิ้นเนี่ยเรารับประกันให้1ปี ถ้ามีปัญหาก็คือเปลี่ยนฟรีทุกชิ้น
โอเค
แล้วอย่างร้านเซย่าเนี่ยก็คือไม่เคยมีชื่อเสีย เราจดทะเบียนการค้ามา 15 ปีแล้วนะจนมีแบรนด์ Image เป็นของตัวเองก็คือเซย่าไฮไฟซึ่งเราจดลิขสิทธิ์ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วางจำหน่ายทั่วโลกประมาณ 24 ประเทศทั่วโลก
อ๋อนี่แสดงว่าไม่ใช่รับส่งเข้ามาคือเซย่านี่
โอ้ดีจังเลย
คือแบรนด์เลย
No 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 อันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เป็นแบรนด์เลยไม่ได้เป็นของซีซัว
เอ้ยบีมเคยทำที่นี่ไหม
บีมก็เคยเป็นลูกค้า
อืม
เคยไหม
เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วบีอาจจะจำไม่ได้ ตั้งแต่สมัย Xenon แบบเกิดมาใหม่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่จำไม่ได้เพราะรถเยอะ
เออบีมอาจจะจำไม่ได้ บีมรถเยอะเหมือนพี่บีอ่ะมีรถ 20 คันสตาร์ทไม่ติดสักคัน
โอ้โห ถูกใจว่ะ
เลิกเลิกเฮ้ยเฮ้ย
ถูกใจ
มาสัมภาษณ์เองไป
ถูกใจว่ะ
คุยคุย
ไม่เดี๋ยวมันไม่โดนพี่บีคนเดียวนะมันโดนทั้งสองคนด้วยเหรอ
คุยคุย คุย
เฮ้ยเฮ้ยรถฉันสตาร์ทติด
อ่า
บางที
เนี่ยลืมแล้ว
บางที
ไม่แน่นอน
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ถ้าลูกค้ามาจากรายการ Race Show หรือ Speed Channel 272 เนี่ยจะมีส่วนลดยังไงบ้างฮะ
อ๋อมีส่วนลดให้อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างอ่ะเดี๋ยวแหมจะ dealer จะอัด dealer จะอัดหรือเปล่าวะ
พี่ขอ โปรโมชั่นสักอันหนึ่งแล้วกันสำหรับลูกค้า
อะไรอ่ะ
สำหรับโปรโมชั่น
เออ
อะไรที่คุณคิดว่าคุณจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า Speed Channel Race Show ได้ขอโปรโมชั่นเลยบอกราคามาเลยโป้งเลย
อ่ะโปรโมชั่นใช่ป่ะพี่บีพี่บีรู้จักเคปล่าไหม
อืม รู้จักรู้จัก
อ่า
เขาติดกันคันหนึ่งพี่บีว่าคันละประมาณเท่าไหร่เอาฝากระโปรงนะง่าย
เอาแบบโง่โง่เซ่อเซ่อเป็นพัน
ๆเป็นพันก็เอาเป็นว่า 2,500 ละกันแบบราคามาตรฐาน standard price ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามาติดเซย่าถ้าบอกว่ามาจาก
อืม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  อืม อ่า
Race Show ปั๊บ
อืม
ปั๊บเลย
เอาไปเลย 800 ฝา
ฮะ
โอ้
โอ้ถูกมากเลยนะ
ฝากระโปรงหน้าเคปล่า 3M แท้
สาม
อืม
800 บาท
เออ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวจะบอกว่าโม้อ่ะพี่บีดูนะ
ลด 70%
แล้วผมเอาไฟ LED อันนั้น800แล้วกัน
นี่
ผมขอโปรโมชั่นในฐานะพิธีกร
อ่ะพี่บีดู
ไม่
นี่คือ 3M นะเขาขายกันเม็ดละเป็นพัน
ท่านผู้ชมครับจะ เอาให้ได้ใช้ตำรวจไม่เข้าใจ
เฮ้ยแต่นี่สวย
ไอเดชาตำรวจ
นี่ ฝากระโปรงเก๋ง800กระบะ1,000 เอาไปจัดไป
อืม โอ้โหคุ้มคุ้ม
โอ้ย
อ่า เฮ้ยอย่ากอดอย่ากอดของแพงเลยเม็ดละเป็นพันแล้วพี่
จะโดนยิงไหมวะเนี่ย ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอากลับ
เอากลับนะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านแล้วอยู่ทดสอบไฟพี่นิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูในรถว่ารถแต่ละคันที่ติดตั้งคือปัญหาของสุภาพสตรีท่านนี้คือท่านไม่รู้
อ่ะได้ได้
จุดๆอะไรเลยว่ามันคืออะไรจะตามน้องโอ๊ตไปดูดีกว่าว่าเซย่าเขามีอะไรกันบ้าง ไปด้วยกันครับ
네가 날 떠날 거란 직감이 와. 자꾸만 이런저런 핑계들 마. 느낌이 달랐던 싸늘한 바이바이 난 보낼 수 없어. Because I love you. 나를 사랑한다 할 땐 언제.